อ้าวอาเจื้อผมก็หลายคนหลายท่านอาจจะยังบ่ฮู้น้ำพริกน้ำเงี้ยวตีเฮาไปยะน้ำเงี้ยวก็เอามายะน้ำพริกอ่องลำๆได้เนอะครับกับผักนึ่งแหมตัวสุดยอดมาครับมาครับมาครับมายะน้ำพริกอ่องลำๆตัวกันครับน้ำพริกอ่องที่ผมจะยะก็เป็นสูตรลัดสูตรง่ายๆเนอะครับหาซื้อหมูสับมาแล้วก็ฮือเอาอาใจน้ำพริกน้ำเงี้ยวของกลุ่มน้ำพริกบ้านสันมะนะนี่เลยครับบอกได้เลยว่าซื้อไปคุ้มขนาดนอกจากจะเอายะน้ำเงี้ยววันก่อนผมยะไปแล้วนะน้ำเงี้ยวอันนี้คาบสองเขาจะเอามายะน้ำพริกอ่องเนาะน้ำพริกเปิ้นเข้มข้นครับใส่น้อยเดียวเอาเนี้ยน้ำเงี้ยวกันล้ำเอาเนี้ยน้ำพริกอ่องกันเน็ตมะเขือส้มมะเขือเทศผมใจตึงแก่นน้อยแก่นใหญ่แก่นน้อยฮือความส้มแก่นใหญ่ฮือเนื้อแล้วก็ความหวานน้ำพริกอ่องจะล้ำต้องกินกับผักนึ่งครับฟักแก้วฟักทองมันแก้วมันม่วงมะเขือบะทัวกะลำดอกแล้วก็ไข่ผักใดที่มันสุกยากเขาก็เอามานึ่งก่อนเนาะอย่างฟักแก้วนี่ผมนึ่งก่อนเปิ้นตอนนี้มันก็นุ่มกับเปื่อยได้ตีแล้วเขาก็ตักออกใส่ถาดพักไว้ก่อนเลยครับฟักแก้วหรือว่าบะน้ำแก้วจะล้ำต้องเป็นบะน้ำแก้วที่เนื้อมันแน่นๆนะเนาะตึงแน่นตึงหวานเหมาะขนาดครับกินกับน้ำพริกอ่องผักกาดกะลำผักละมันสุกง่ายเดี๋ยวผมจะใส่ตามลงไปทีหลังพี่พี่ผักละคืออะไรกำไทยเปิ่นห้องว่าชะอมใส่ผักละชะอมลงไปนึ่งนี่นะหอมไปสามบ้านแปดบ้านจวนให้ยาเข้าแต้ๆระหว่างนึ่งผักเขาก็มาสูนมามิกซ์มาผสมน้ำพริกอ่องของเฮากันก่อนเนี่ยอย่างผมมาใจคำว่าตำก็เพราะว่าสูตรนี่มันสะดวกสบายเนี่ยง่ายๆบ่ต้องมาตำน้ำพริกครับก่อนอื่นก็ฮือเอาอาเอาบะเขือส้มลงไปนูดไปบดกับโคกให้มันแล้วๆอย่าก่อนครับจากนั้นก็เติมน้ำพริกน้ำเงี้ยวของกลุ่มน้ำเงี้ยวบ้านสันมานะลงไปบ่ถ้าใส่นักใส่หลายเพราะว่าน้ำพริกน้ำเงี้ยวของเปิ้นเข้มข้นดีขนาดแถมบ่ปอบ่ได้ใส่ชูรสแล้วก็สารกันบูดเอาอาถ้าอยากได้ติดครัวเข้าไปสั่งซื้อตีเพจน้ำพริกน้ำเงี้ยวน้ำพริกแกงด้วยกลุ่มน้ำพริกบ้านสันมานะได้เลยครับผมมะเขือส้มน้ำพริกน้ำเงี้ยวหมูสับเอาลงไปนูดเบาๆในครกให้เข้ากันเลยเนอะเวลาเอาไปคั่วไปพัดมันจะได้สุกง่ายๆครับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอย่างอีแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปตักผักนึ่งออกก่อนอันล่าเปิดฝามากำหอมผักละแต้ๆตักผักต่างๆที่เฮานึ่งไว้ใส่ถาดไว้เลยเนาะผักนึ่งนี่นะไผมีผักนักกว่านี้ก็เอามานึ่งได้เนอะส่วนไผคนใดที่หาผักบ่ครบได้อย่างอีหาได้อย่างสองอย่างเอามานึ่งกับก็ตึงลำแล้วครับส่วนพี่น้องเอาอาคนเมืองพัดถิ่นไปทำงานต่างจังหวัดอยู่หออยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์บ่มีเวลานึ่งผักกับก้าบะทั่วบะแตงไข่ต้มเหียกับปอละครับมันตึงล้ำอยู่แล้วเนาะส่วนผมอยู่บ้านเฮาจัดผักนึ่งเต็มถาดเลยครับเหมาะแต้ๆจากนั้นเดี๋ยวเอาน้ำพริกลงผัดใส่หอมเตรียมตำลงไปค่าแม่น้ำมันเหียสักหน่อยบะท่าเจียวหอมเตรียมจนแล้วน้ำพริกอ่องที่เฮาก้นสูนกันไว้เอาลงไปคั่วเอาลงไปผัดให้สุกให้หอมเลยครับผมน้ำพริกอ่องคนเมืองแต้ๆต้องออกรสชาติส้มๆเนาะคั่วน้ำพริกอ่องมาสักก้ามถ้าไผมักแห้งๆก็บะท่าแต้วน้ำล่างคกก็ได้นะแต้วน้ำล่างคกเหียสักน้อยหมอกให้มันมีน้ำคลุกคลิกเอาอามักน้ำพริกอ่องที่ออกรสชาติส้มๆหรือว่าหวานๆคอมเมนต์บอกกันได้เนอะหมูสุกได้ตี้บะเขือส้มเริ่มเปื่อยดีแล้วตบท้ายก็ใส่ผักป้อมผักป้อมก็คือผักชีนะครับลาเข้านึ่งมีนะอย่าเข้าขนาดตักใส่ถ้วยใส่ถาดจะบอกว่าผมลืมปรุงรสครับ <laughs> จ้างมันเตอะน้ำพริกเป็นเน็ตอยู่แล้วบ่ถ้าปรุงรสก็ได้เอาตามนี่ละครับยาเข้าละไปจิ้มไปกินกันเตอะคนใดมีไส้อั่วแคบหมูก็เอามากับมาแอมตัวกับสุดยอด
มาครับมาครับมาครับมาจิ้มน้ำพริกอ่อง ปาดโท กับผักนึ่งเนาะไข่ต้มด้วยครับเนาะ น้ำพริกอ่องบ้านเฮานี่ตึงคือโอ้จึงอีเลยครับ อืม กับผักนึ่งอะ เหมาะ ผักกับหลากหลายครับนี่แบบแตงเนาะ ผักละหนึ่งครับผมนี่ เหมาะ น้ำพริกอ่องน้ำเงี้ยวเลยนะ จิตไหนเราได้กินเตือครับเนาะ ของมันล้ำเนาะ กับอัน ผักละหนึ่งคือ นี่ครับโอ้ยคนกลุ่นๆ มีแคบหมู มีไส้อั่วมากับได้เนอะ นี่ผมกับไข่ต้มครับ ยอด เนี่ย มะเขือ ผักนึ่งเปื่อยๆครับ นี่กระหล่ำดอก <laughs> เข้าเสียงเป็นแอปเปิลเนาะนี่นะ องค์เขาลงควายนอน กุ้ยไปอีกครับ อืม อันนี้ยางหวานครับ นอกจากนั้น อืมยอด ขอแหมกำแบบโอ้ๆเลยครับเนาะ แม่หม้อขางวัดครับนี่นะ นี่